สวัสดีครับจากร้านเปรมประชาแอร์นะครับมี ในส่วนของสินค้า ตัวโชว์นะครับซึ่งทางร้านเรียกว่าเกรด B นะครับผมมานำเสนอลูกค้าซึ่งมีคำถามจากลูกค้าค่อนข้างจะเยอะ ในเพจเองในช่องทางต่างๆเองนะครับว่าสินค้าเกรด B คือสินค้าลักษณะยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นหมวดในส่วนของตู้เย็นนะครับที่ผมกำลังซูมเข้ามาอยู่เนี่ยนะครับเป็นในส่วนของตู้เย็นแต่ละขนาดแต่ละขนาดนะครับซึ่งใหญ่สุดตอนนี้ก็จะเป็น สิบเก้า คิว side by side นะครับ แล้วก็เถิบขึ้นมาขวามือสุดนี้ก็จะเป็น สิบห้า คิว ฟิตอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าเกรด B ทั้งหมดแล้วซ้ายมือสุดจะเป็นเครื่องซักผ้าก็เป็นสินค้าเกรด B เหมือนกันนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตู้เย็นเหมือนกันแล้วก็มีตู้แช่แต่ตู้แช่นี่เป็นของยี่ห้อเนเชอรัลนะครับตอนนี้ผมกำลังพูดถึงในส่วนของตัวสินค้าเกรด B ของทางร้านนะครับผมซึ่งมีคำถามจากลูกค้าค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแต่ละตัวเลยแล้วกันนะครับว่าในส่วนของสินค้าเกรด B เนี่ยเป็นลักษณะยังไงบ้างนะครับ ซึ่งความหมายของสินค้าเกรด B ก็คือสินค้าที่วางโชว์ตามห้างตามตัวแทนจำหน่ายในโหมดของพวกตู้เย็นเครื่องซักผ้าเนี่ยโดยปกติไม่มีการเสียบปลั๊กโชว์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นโหมดของ TV เนี่ยมีการเสียบปลั๊กโชว์นะครับก็จะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างตัวนี้เป็นเคสในส่วนของ เครื่องซักผ้าแปดกิโลนะครับของ Hisense นะครับตัวนี้เป็นฝาบน โครงสร้างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับด้านในก็ อย่างนี้นะฮะ ก็ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับสภาพโดยรวมก็เหมือนใหม่นะครับแต่มันอาจจะมีการผ่านการขนส่งอาจจะมีตำหนิบ้างอาจจะมีรอยบ้างมันขึ้นอยู่กับแต่ละตัวนะครับแล้วเถิบมาก็จะเป็นในส่วนของตู้เย็นที่เป็นขนาดเล็กสุด หนึ่งจุดหก คิว นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดหก คิว เนี่ย สภาพก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเปิดเข้ามาข้างในเดี๋ยวผมซูมให้ดู มันมีคำถามเยอะนะครับว่ามันเป็นยังไงผ่านการใช้มาหรือยัง มันแล้วแต่ตัวนะครับบางตัวก็มีพนักงานเอาของไปวาง มันก็จะทำให้ตัวสินค้าอาจจะดูเลอะบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ มาเลือกสินค้าที่ร้านก็ได้ถ้าไม่ไม่ไม่สบายใจนะครับสามารถมาเลือกสินค้าที่ร้านเองก็ได้ ก็เลือกเอาจนสบายใจนะครับจนจนพอใจว่าสินค้าตัวไหนที่เราชอบเราก็เอาไม่มีตำหนิอย่างในเคสของตัวนี้เถิบขึ้นมาก็เป็น สามจุดสี่ คิว จะมีตำหนินิดนึงเป็นลักยิ้มอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ สามจุดสี่ คิว ด้านในก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วเถิบขึ้นมาก็จะเป็นขนาด ห้าจุดเก้า คิว นะครับตัวนี้เป็นสีแดงจริงๆมันมีสองโซนมีสองสีนะครับสีบอลเงินนี่ก็มีตัวนี้เป็นสีแดง ด้านในก็เป็นอย่างนี้นะครับเห็นรถจอดอยู่ตรงนั้นไม่ใช่อะไรนะครับฝีมือลูกชายผมเองนะครับผมเข้าไปวางไว้นะครับ เขาชอบเล่นนะครับ แล้วก็เถิบขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของขนาด หกจุดสาม คิว นะครับ ผมจะไล่ขนาดขึ้นไปนะครับ ตัว หกจุดสาม คิว ตัวนี้ ก็สวยประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ หกจุดสาม คิว คราวนี้ผมจะไปที่สองประตูนะครับ ตัวนี้เป็นประตูเดียวทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ที่ผมรีวิวนี้ก็คือโหมดของประตูเดียว ประตูเดียวก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับ มีอยู่สี่ขนาดนะครับ แล้วก็คราวนี้ไปในส่วนของสองประตูนะครับ สองประตูเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวนี้เป็นขนาด เจ็ดจุดห้า คิว นะครับ เจ็ดจุดห้า คิว สองประตูก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ดูดูได้ครับ แล้วก็จะเป็นขนาด สิบสาม สิบเอ็ดจุดสาม คิว นะครับ ตัวนี้ สิบเอ็ดจุดสาม คิว ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ขายดีสุดนะครับ ตัวนี้เถิบขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้เป็นขนาด สิบสามจุดแปด คิว นะครับ สิบสามจุดแปด คิว จะฟิตอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ขายดีนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีนะครับ สีเทาดำครับ แต่ฟิตจะอยู่ด้านบนตัวนี้ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ นี่ แล้วก็ ตัวนี้ขายดีสุดครับ ตัวนี้เป็น สิบห้า คิว ที่ผมบอกนะครับ ราคาไม่แพง เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาหน้าร้านนะครับ ฟิตอยู่ด้านล่าง ขนาดความจุ สิบห้าจุดหนึ่ง คิว เดี๋ยวนะครับ สิบห้าจุดหนึ่ง คิว สี่ร้อยยี่สิบหก ลิตรนะครับผม ตัวนี้ฟิตจะอยู่ด้านบน ฟิตจะอยู่ด้าน ไอ้ฟิตจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ความชัดก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตัวฟิตจะอยู่ด้านล่างประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ ดูนะครับ ผมถอย ประมาณนี้ครับ ตัวนี้คือสินค้าขายดี ขนาดนี้นะครับ คนนิยมใช้มาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น side by side ตัวนี้ในห้างขาย สองหมื่นเก้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นเกรด B นี่เราขายอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับผม ก็ลดลงไป หกพัน บาทนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด สิบเก้า คิว ห้าร้อยสามสิบแปด ลิตร มีคำถามเยอะเหมือนกันนะครับว่าฟิตอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้คือตัวสินค้าผมให้ซูมให้ดู ชัดๆนะครับ ตัวนี้คือจัด shelf วางเรียบร้อย ฟิตจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าจากจากกล้องเนี่ยฟิตทั้งฟิตทั้งหมดเลยเนี่ยช่องฟิตทั้งหมดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือจะเป็นแช่เย็นธรรมดานะครับ การตั้งอุณหภูมิก็จะเป็นอยู่บริเวณนี้ ตัวนี้สินค้ามีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วเราขายไปค่อนข้างจะเยอะมาก ประมาณผมว่าน่าจะร่วมๆ ห้าสิบใบนะครับ เฉพาะเกรด B ของไซส์นี้นะครับ ก็มีไม่เยอะแต่รอบนี้เข้ามาประมาณหกตัว อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ คือสินค้าบางตัวก็ มันมีกล่องไม่มีกล่องบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้จัด shelf นะครับ ถ้าไม่ได้จัดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น side by side ต้องรีบหน่อยนะครับ ถ้าไซส์นี้มีจำนวนไม่เยอะครับ มีอยู่ประมาณ ติดจองอยู่ตัวหนึ่งเหลืออยู่ประมาณสามใบครับ ถ้าเป็น สิบเก้า คิวนะครับ ก็สามารถมาดูสินค้าได้ วันนี้เรามีตู้เย็นลงอีกในส่วนของอีกล็อตล็อตสุดท้ายน่าจะได้มาอีกประมาณ สามสิบ ใบนะครับ สินค้าก็จะอยู่ข้างหลัง ตอนนี้ผมเปิดในส่วนของโหมดของทีวีไว้นะครับ ทีวีเนี่ยเป็นสินค้าขายดีของ Hisense อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมเปิดโชว์ไว้ สอง ขนาด เป็นขนาด หกสิบห้า นิ้วกับขนาด ห้าสิบ นิ้วของทีวี Hisense นะครับ ก็เปิดฟุตบอลเป็นเทปการแข่งขันของ อ่าลิเวอร์พูลด้วยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพวกรูปภาพธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าของพวกทีวีนะครับ ทีวีเนี่ยเรามีตั้งแต่ สามสิบสอง นิ้วยัน แปดสิบห้า นิ้วครับ น่าจะเข้าภายในอาทิตย์นี้จะมี แปดสิบห้า นิ้วแต่มีไม่เยอะนะครับ ในในในส่วนของ แปดสิบห้า นิ้วได้มาแค่ สอง เครื่องนะครับ ส่วนพวกขนาดเล็กนี่ก็ ไปไวมากนะครับ เพราะว่าราคาไม่ไม่ไม่แรง ก็จะมีกลางๆ ตอนนี้ที่ สามารถซื้อได้ก็จะเป็นพวก สี่สิบสาม นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้ว แล้วก็ หกสิบห้า นิ้วนะครับ ที่ยังมีของเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการจัดส่งของทางร้านนะครับ วันนี้มีจัดส่งทีวีอยู่ สาม เครื่องนะครับ เป็นรุ่น หกสิบห้า ยู เจ็ด อืม น่าจะ ยู เจ็ด จี นะครับ เป็นจอ ยู แอล อี ดี ตัวนี้ สอง เครื่องนะครับ ลูกค้าคนเดียวดิว ก็ ในส่วนของการจัดส่งเราจะผ่านในส่วนของตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งผ่าน Lazada มานะครับ ก็จะผ่านในส่วนของอ่าเขาเรียก บริษัท Best Express นะครับ จะวิ่งเข้ามารับสินค้าที่ร้านนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของส่งที่ เพชรเพชรบุรีนะครับ และอีกตัวหนึ่งเนี่ย ส่งที่อ่าโอ้ปทุมธานีนี่เองนะครับ ในส่วนของอ่าทางอยู่อยู่ตรงปทุมนี่ครับเขาสั่ง หกสิบห้า ยู แปด จี มานะครับ ตัวนี้เป็น หกสิบห้า ยู เจ็ด ถ้าตัวท็อปสุดก็จะเป็น ยู แปด นะครับ นี่ฮะอีกอีกตัวหนึ่ง ทั้งหมด สาม เครื่องนะครับ ตอนนี้เป็น หกสิบห้า ทั้งหมดเลย ส่วนสต็อกทีวีเนี่ยผมเอาไว้ข้างในนะครับ มันจะดูยากนิดนึง ส่วนตัวนี้เป็นสต็อกในส่วนของพวกโหมดแอร์นะครับ แอร์เราสต็อกไว้ค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ทีวีเนี่ยมันมีมันเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วมาผมเอาเก็บไว้อีกโกดังหนึ่งนะครับ ก็จะเหลืออยู่ไม่ไม่ไม่เยอะมาก แต่ก็จะมีเข้าในอาทิตย์นี้อีกเป็นร้อยเครื่องครับ ก็ปีใหม่นี้ถ้าใครยังไม่มีของขวัญจับฉลากหรือของขวัญให้บุคคลที่เรารักก็สามารถมาเลือกได้ที่ร้านนะครับ วันนี้ก็จบการ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ฝากติดตามในส่วนของร้านเปรมประชาแอร์ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ